สวัสดีแฟนเพจจ่าภาค กลับมาพูดถึงเรื่องแตงโมภัทรธิดาที่ตกเรืออีกสักทีหนึ่ง ปัจจุบันนี้ผมนั่งดูข่าว คุณเชื่อไหม ไม่มีเนื้อหาสาระข่าวเลย มีแต่เรื่องทนายฟ้องกันไปฟ้องกันมา คำถามคือคุณมารบกันทำไม มันได้ประโยชน์อะไรจากการรบกันของคุณ เที่ยวแจ้งความไปแจ้งความมากันอยู่ มันไม่ได้เรื่อง คุณบอกว่าคุณเป็นทนายความระดับประเทศได้ยังไง ทนายความระดับประเทศมันทำตัวอย่างนี้ไม่ได้ ไม่ว่าแหละ ไม่ว่าใครก็ตามที่คุณกำลังทำอยู่อะ ที่คุณกำลังรบกันอยู่อะ มันไม่ได้ประโยชน์อะไรกับคดีแตงโมเลย นี่คือสิ่งที่ผมเห็น ปัจจุบันนี้คุณแม่ของแตงโมได้ชุดทำงานชุดใหม่ มี สส.เต้นำทีม ตามมาด้วยอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ สิ่งที่มันเกิดขึ้นปัจจุบันนี้ก็คือมีทนายพวกหนึ่งออกความคิดเห็นผ่านเฟซบุ๊กตลอดทุกวันเลย ว่าอัจฉริยะเขาจะสร้างหลักฐานเท็จ ว่า สส.เต้เขาจะสร้างหลักฐานเท็จอะไรแบบเนี้ยออกมาเตือนคุณแม่ คุณไม่ต้องไปทำท่า ถ้าเกิดเขาทำหลักฐานเท็จขึ้นมาแล้วเขาจับติด ศาลจับติดว่าสร้างหลักฐานเท็จเนี่ย ใครเป็นคนรับผิดชอบ ก็คือคนที่เขาทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่จำเป็นเลย ไม่จำเป็นต้องไปยุ่งกับเขา เขาทำก็ให้เขาทำไป เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่าเขาเป็นชุดทำงาน ถ้าเขาเอาหลักฐานเท็จมาเนี่ยศาลตัดสินติดคุกอยู่แล้วนะครับ เพราะมันเป็นการทำผิดกฎหมาย วันนี้คนที่ไม่เกี่ยวข้องคุณเข้าไปมั่วตัวเขาทำไม ผมถามหน่อย ทนายคนเก่าก็เหมือนกัน ไม่รู้ทำไมไม่ยอมหยุดสักที มันไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว คุณไม่ต้องไปเป็นห่วงคุณแม่ คุณไม่ต้องไปทำอะไรแล้วตอนเนี้ย คุณรอดูเฉยๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหน้าที่ของคุณมันหมดไปตั้งแต่ถูกปลดกลางอากาศแล้ว นั่นสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ ผมไม่ได้ว่าเข้าข้างอัจฉริยะหรือว่าเข้าข้างใคร เพราะว่าไม่รู้จะเข้าข้างทำไม ผมก็ไม่ได้รู้จักไม่สนิทกับมันที เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันเกิดจากสิ่งที่ผมเห็น ผิดถูกผมไม่รู้ แต่มันคือสิ่งที่ผมเห็น แล้วอีกทนายอีกพวกหนึ่ง เรื่องเนี้ยมีทนายอีกพวกหนึ่งทั้งพวกเลย ชาติอุบาทว์จริงชาติ แล้วมันพันปรือ ผมถามว่ามาไปยุ่งกับเขาทำไม ถ้าคุณไม่มีประโยชน์อะไรคุณก็อยู่เฉยๆ ไม่ใช่ว่าไปเที่ยวออกความคิดเห็นคนโน้นคนนี้คนนั้นคนนั้นอยู่ มันไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย แจ้งความไปแจ้งความกันมา แหม คำพูดของทนายแต่ละคนเวลาโพสต์เฟซบุ๊กคุณเนี่ยแล้วยังมีคำว่าหมาด้วย ผมไม่รู้แหละว่าทนายคุณจะมี FC อะไรมากมาย แต่ผมว่าสิ่งที่คุณทำมันสกปรกมากเลย มันไม่น่าเกิดขึ้นนะ ผมเชื่อว่ามันไม่น่าเกิดขึ้น ผมผิดหวังมากเลยนะ กับทนายที่โพสต์เฟซบุ๊กแบบนั้นอะ โพสต์แบบนั้นได้ยังไง คุณเป็นทนายความระดับประเทศ คุณบอกว่าคุณมีชื่อเสียงโด่งดัง และคุณทำตัวแบบนั้นได้ยังไง คุณไม่ต้องไปยุ่งเขาหรอก เขาจะสร้างหลักฐานเท็จอะไรมาก็แล้วแต่เขา มันมีฝ่ายตรวจสอบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนั่งดูเฉยๆก็ได้ ผมถามว่าวันนี้ถ้าเขาไม่ทำอะไรเนี่ย คดีเขาตัดสินก็ตัดสินแบบที่ทนายคนเก่าเขาทำไว้แน่นอน เพราะว่าอะไร เพราะมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เอาล่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สรุปก็คือใครมีหน้าที่ทำอะไรก็ทำไป ถ้าทำผิดกติกา ทำผิดกฎหมายก็คือยอมรับไป ส่วนไอ้คนที่ไม่รู้เรื่องเลย คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้เลย ช่วยหุบปาก จบข่าวต่างประเทศ ให้เสียงภาษาไทยโดยจ่าภาค